อันนี้เป็นเตาเบนซินนะครับ เติมน้ำมันช่องนี้ เวลาเราเติมเชื้อเพลิงนะครับ เติมน้ำมันช่องนี้ เติมน้ำมันไปเติมไม่ต้องเต็มนะครับ เติมประมาณคอนี้พอ ที่เหลือให้เป็นช่องว่างให้อากาศได้อยู่นะ โอ้น้ำมันหก เช็ดก่อน เดี๋ยวพลิก เติมน้ำมันช่องนี้ เติมน้ำมันช่องนี้ อันนี้เป็นวาล์วปิดเปิด อันนี้เป็นที่ปั๊มลมนะครับ ก่อนที่เราจะปั๊มลมเราต้องหมุนออกสัก 2-3 เกลียว 1 2 3 เกลียวนะแล้วชักขึ้นมา ตอนปั๊มลมเห็นรูเล็กๆนี่ไหม เอานิ้วโป้งอุดที่รูนี้ แล้วก็ดันลมเข้าไปนะ จะนับก็ได้ประมาณสัก30 ทีนะ หรือถ้าไม่นับก็ลองสูบดูถ้ามันตึงๆมือก็คือลมนั่นแหละ ราคาลูกนี้เหรอ Shopee Lazada ขายอยู่ 9,000 กว่าบาทนะครับ ลูกนี้นะครับ เป็นเตาเบนซินนะครับ Made in USA Shopee Lazada นะครับ ขายอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ ลอง search ดูนะครับ Shopee Lazada แต่ว่าลูกนี้นะครับเป็นมือสองของผู้ชาย Amphawa นะครับ เอามาหามาให้เพื่อนๆไว้ใช้กันนะ แคมปิ้งนะ ลูกนี้เอาไป 3,600 นะครับ ส่งฟรีสำหรับคนที่แชร์นะ อันนี้นะ ถ้าเกิดใครอยากได้ไว้ใช้นะ มันดีนะครับ ใช้น้ำมันเบนซินที่เราเติมมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเกิดเราใช้เป็นแก๊สเนี่ยมันต้องสลับกระป๋องแล้วก็มันสร้างขยะนะ กระป๋องนั้นก็ต้องไปทิ้งหรือว่าพกไปนะ อันนี้มันพกไปแค่นี้ เติมน้ำมันก็ใช้ได้เลย ไม่สร้างขยะนะครับ แล้วก็น้ำมัน1ลิตรเนี่ยเท่ากับแก๊ส4กระป๋องนะ1ลิตรเนี่ยจุดได้ยาวนาน จุดได้เชื้อเพลิงเนี่ยเท่ากับแก๊ส4กระป๋อง เท่ากับว่าถ้าเกิดคุณใส่ไป1ลิตรเนี่ย ถ้าเป็นแก๊สเนี่ยคุณต้องสลับอยู่4รอบ แล้วก็ทิ้งกระป๋องให้เป็นขยะนะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นถังน้ำมันในตัวนะ ไม่สร้างขยะนะ อันนี้เอาไป 3,600 นะครับนะ Shopee Lazada ขายอยู่ 9,000 กว่าบาทนะ ใครอยากได้ก็ทักมานะครับ ผมขายลูกเดียวนะครับ อีกลูกหนึ่งเดี๋ยวเก็บไว้จุดโชว์เพื่อนๆ หลักการของมันนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเราเติมน้ำมันเข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็อัดอากาศ ทีเนี้ยน้ำมันกับอากาศอ่ะ มันก็ จะเป็นแรงดันแล้วก็ฉีดมาที่มารอที่วาล์วนี้นะครับ พอเราเปิดวาล์วนะครับ น้ำมันก็จะฉีดผ่านท่อนี้ไปนะครับ แล้วก็วนเข้าตรงนี้แล้วก็มาโผล่เป็น ประกายไฟตรงนี้นะครับ ระหว่างที่น้ำมันกับอากาศวิ่งอยู่ในอุโมงค์ท่อนี้นะครับถ้าเกิดท่อนี้ร้อนนะครับ พอมันวิ่งผ่านปุ๊บมันจะกลายเป็นไอเป็นแก๊สทันทีนะครับ แล้วก็มาใช้เชื้อเพลิงตรงนี้ เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าตอนแรกที่น้ำมันมันดิบๆเนี่ยไฟมันจะแดงๆ พอท่อนี้มันร้อน น้ำมันที่ผ่านอุโมงค์นี้ไปจะกลายเป็นแก๊สไฟมันจะเป็นฟ้าๆเขียวๆนะครับ เดี๋ยวผมจุดให้ดูนะครับ ตอนแรกไฟมันจะพึบหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นน้ำมันดิบนะครับ มันยังไม่ได้ผ่านอุโมงค์กลายเป็นแก๊สนะ แล้วก็จุดอันนี้รอไว้นะ แล้วก็เปิดวาล์ว นะตอนแรกเป็นน้ำมันดิบนะครับ มันจะแดงๆ พอน้ำมันมันวิ่งผ่านวาล์วนี้ผ่านท่ออุโมงค์นั้น แล้วก็วนตีขึ้นมากลายเป็นแก๊สเนี่ย ไฟมันก็จะเป็นสีเขียวสีฟ้าๆเหมือนแก๊สที่เราใช้แก๊สกันนะ มือสองใช้สภาพกี่เปอร์เซ็นต์ผมตีให้ 100% เลยนะ มันก็เหมือนมือหนึ่งเลยนะ มือสองที่ของผมมีเนี่ย ถ้าคุณซื้อมือหนึ่งมา มันก็ใช้แบบผมนี่เลย เนาะ ก็จุดได้แบบนี้เลยนะครับ คือสภาพมันอาจจะมีเขม่ามั่งถ้าดูจากสภาพเนี่ยก็น่าจะ 90 95% เนาะมันอาจจะมีเนี่ย มีรอยเขม่าสนิมนะ ถ้าถามถึงสภาพมือสองนะครับ นะมันก็ไม่ใสไงมันไม่ใสเหมือนมือหนึ่งไง นะเหล็กมันก็ดูดำๆเห็นป่ะงั้นตีสภาพให้ 95% แต่การใช้งานใน 100% นะครับไม่ต้องกลัว เตานี้ถึกทนมากนะครับ เตาของโคแมนนี่ถึกทนมากดูจากรุ่นลูกนี้นะครับลูกนี้ผลิตปี 1983 นะครับ 1983 เกิดกันหรือยัง นะเกิดกันหรือยัง ไม่ต้องกลัวมันพังง่ายนะครับอันนี้ 1983 ลูกนี้ผลิตที่แคนาดานะครับเป็นยี่ห้อเดียวกันโคแมนนะครับ เป็นเตาไอแนวเนี้ยเขาทำไว้ทหาร ให้ทหารช่วงสงครามเย็นนะครับ เตาพวกนี้มันเกิดช่วงสงครามเย็นนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรอ่ะ มันถึกแล้วมันก็ทนอ่ะสิ่งที่ผมกำลังจะบอก เนี่ยดูแก๊สหลีสวยไหม สีฟ้าๆเลย สวยเลย 3,600นะผมส่งให้ฟรีนะครับอย่าเรียกว่ารวมส่งเลยนะเพราะการส่งมันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายนะ ผมส่งให้ฟรีเฉพาะคนที่แชร์ไลน์นี้นะ เอาหลักฐานการแชร์มาแล้ว inbox มาถามว่าทำไมต้องแชร์ก็คือคนที่แชร์แสดงว่าเขารักเราชอบเราเป็นเพื่อนกับเราเราก็ทำให้ได้นะ นึกออกไหม คนที่ไม่แชร์ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน หายากนะครับเตาน้ำมันดีๆนี่หายากนะ สำหรับ คนที่ชอบแคมปิ้งนะครับคุณไม่ต้องพกแก๊สพกอะไรไป คุณเติมน้ำมันใส่เตาไปแล้วก็เวลาที่เชื้อเพลิงหมดเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ดูดน้ำมันจากถังมอเตอร์ไซค์หรือดึงสายน้ำมันจากคาบูนะมาเติมใส่แก๊สมันก็หุงต้มได้แล้ว นี่ผมไม่ได้บอกว่าแก๊สไม่ดีนะครับผมกำลังบอกว่าน้ำมันเนี่ย <coughs> น้ำมันเนี่ยมันตรงกับจริตเรา นะสายแคมปิ้งที่ขี่รถยนต์ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ดีเชื่อว่าทุกคนต้องเข้าปั๊มน้ำมัน นะหรือว่าคุณไปในสถานที่กันดาร คุณไปในแบบหมู่บ้านมันก็มีน้ำมันขวดนึกออกไหมคุณก็ซื้อมาเติมไม่ต้อง ถ้าเกิดคุณใช้แก๊สไปถึงระหว่างทางแก๊สหมดคุณต้องหาซื้อกระปุกแก๊สที่ไหนเติมแก๊สที่ไหนมันลำบากกว่านะน้ำมันเนี่ยมัน work ไม่งั้นเขาไม่ให้ทหารเขาใช้หรอก เนาะ Made in USA นะครับโคแมนนี่ ตัวนี้ผลิต ไม่ต้องกลัวนะครับมาตรฐานไม่ต้องกลัวนะครับ Made in USA ทุกใบนะครับเนี่ย Made in USA นะครับ นะ Made in USA นะไม่ต้องกลัวนะ ใช้ดีถึกทนลูกหนึ่งเนี่ยใช้10-20 ปีไม่เป็นไร นะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ส่วนอันนี้เป็นเตารัสเซีย อันนี้เป็นของรัสเซีย แต่รัสเซียนี่จะใช้ยากกว่า แนะนำพวกมือใหม่ๆใช้ของ อเมริกาดีกว่า เติมแก๊สยังไงไม่ได้เติมแก๊สครับอันนี้เติมน้ำมันครับพี่มีคนถามว่าเติมแก๊สยังไงไม่ได้เติมแก๊สครับเติมน้ำมันนะครับ เปิดฝาวาล์ววันนี้มานะครับแล้วก็ใส่น้ำมันเบนซินลงไปนะครับ ลูกมันเป็นซาลาเปาแบบนี้ใช่ไหมเราใส่น้ำมันประมาณนี้ เหลือช่องว่างไว้นิดหน่อยให้ใส่ให้เติมอากาศ แล้วเราก็มีสูบลมเนี้ยเหมือนสูบจักรยานอะ ปั๊มลมเข้าไป อัดอากาศเข้าไปครับแค่นั้นเองใช้น้ำมันกับอากาศแค่นั้นเอง หลักการมันง่ายๆครับกลไกไม่ยาก มันถึงได้ถึกทนจนถึงทุกวันนี้นะครับ ลูกหนึ่ง20 ปีสบายๆนะแชร์ไปแล้วใครอยากได้แชร์ไปแล้วแล้วก็ inbox หลักฐานการแชร์ให้ผมนะผมส่งให้ฟรีนะครับ 3,600 นะครับลูกนี้ เตา 508A นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีมีคนสวัสดีเต็มเลยโอ้สวัสดีพี่เฉยสวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเตานะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เตาโคแมนนะครับ Made in USA นะครับ เนาะ แจ๋วเลย เดี๋ยวดูวันที่ให้ ลูกนี้ผลิตปี 2009 นะครับลูกนี้ผลิตปี 2009 เดือน 2 นะครับ เดือน 2 2009 นะครับลูกนี้ผลิตปีเดือน 2 2009 นะ เป็นไง ดีไหมอุ้ย เดี๋ยวดูลูกนี้มั่ง ลูกนี้ผลิต เดือนอะไรปีอะไรช่วยกันดูเนี่ยเห็นไหมผลิตปีอะไร ของไม่เก๋าจริงไม่ดีจริงไม่แน่จริงมันไม่ได้อยู่ได้เป็น10 20 30 ปีนะลองดูเตาพวกนี้มันถูกคิดค้นในช่วงสงครามเย็น สงครามโลกครั้งที่2อะไรแบบนี้ นี่อันนี้เป็นของเตารัสเซียนะครับ รัสเซียเป็นกระเป๋าแต่รัสเซียจุดยากกว่ารัสเซียใช้ยากกว่า ไม่แนะนำให้มือใหม่นะครับ มือเก่าๆแล้วค่อยไปรัสเซียเนาะ น้ำเดือดแล้ว แป๊บเดียว เราก็มีกาแฟกินแล้วป่านนี้แป๊บเดียว ใช้ง่ายนะครับเปิดวาล์วปิดวาล์วเนี่ยอ่ะนี่ก็ปิดมาปั๊บ ปิดแล้ววาล์ว กาแฟเจี๊ยบคอฟฟี่นะครับเจ้านี้อร่อยนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับแต่กาแฟพี่เขาอร่อยนะครับใครอยากได้ก็โทรไปเบอร์โทรนี้เองนะครับนะไม่ต้องผ่านผมนะครับ ผมไม่ได้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้อะไรนะครับเนาะ กาแฟเจ้านี้อร่อยนะครับมาแนะนำเฉยๆนะครับ คนจะหาว่าเอ้ยได้เปอร์เซ็นต์เปล่านะครับ คือของอร่อยไม่ต้องจ้างหรอก รีวิวให้เลย นึกออกไหม บางคนบอกว่าเขาจ้างมาแล้วนี่นั่น ไม่ต้องจ้าง ของดีของอร่อย ปกติก็กินอยู่แล้วไง ใส่โหลไว้ก่อน ไม่ต้องชั่งน้ำหนักไม่ต้องอะไรทั้งนั้นตวงมั่วๆเอา กินประมาณนี้ทุกวันนะครับกาแฟ ง่ายๆเดี๋ยวเราก็ต้มน้ำร้อนเสร็จแล้วก็ราดลงไปเลย เหมาะสำหรับแคมปิ้งใช่ครับพี่เหมาะสำหรับแคมปิ้ง เดี๋ยวก็มีคนถามว่ากาต้มจาก <laughs> กาต้มนี่จากร้าน20 บาทขายพลาสติกแถวบ้าน <laughs> เออใช่ใช่เดี๋ยวมีคนถาม นะ กานี่จากร้าน20 บาท ไม่ได้มีพิเศษอะไรกานี่ ใครสนใจนะครับ สำหรับเตา 508A นะครับนะ ใช้ง่ายนะครับ 508A นะครับใช้ง่ายนะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับผู้ชายวันแนะนำเลยนะฮะ ก็ซื้อน้ำมันเบนซินในปั๊มนะหรือว่าดูดน้ำมันจากมอเตอร์ไซค์ของท่าน หรือรถยนต์ใครใช้เบนซินก็นะเติมเผื่อไป อยู่ได้นานนะครับอยู่ได้นาน เตาก็อยู่ได้นานเบนซินก็ไม่ได้เปลือง เบนซินตอนนี้ลิตรละเท่าไหร่ แก๊สกระป๋องกระป๋องละเท่าไหร่ เบนซิน1 ลิตรอะเท่ากับเราใช้แก๊ส4 กระป๋องอะ คิดดูสมมุติว่าเบนซินลิตรหนึ่งให้แพงๆเลย50 บาท ก็ไม่ได้แพงกว่าแก๊สนะแล้วก็ไม่สร้างขยะด้วยเติมน้ำมันใส่ถังก็จบแล้ว นะผมว่าอันนี้ดี นะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต กินกาแฟก่อนวันนี้ไหนๆจุดเตาก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูไม่ได้มีประเด็นอะไรใครสนใจก็แชร์ออกไปแล้วก็ inbox มาหาผมนะ เดี๋ยวผมขายให้เตา 508A นะ ลอง search Shopee Lazada ดูนะครับ Shopee Lazada เนี่ยลอง search ดูนะครับประมาณ 8,000 9,000 กว่าบาทนะครับนะรุ่นนี้นะลอง search ดูแต่ลูกนี้ใครจะเอาจากผู้ชายมาว่า 3,600 บาท 3,600 บาทนะครับ เนาะ ถ้า Shopee Lazada 8-9,000 น่าจะ 9,000 กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะใครอยากได้ 3,600 นะจัดไป 3,600ครับ 3,600ครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกรอบสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเนาะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะ คือเตาเนี่ยอันนี้มันร้อนนะผมขออนุญาตไม่แตะนะเหมือนกันรุ่นนี้เหมือนกัน คือนี้เป็นรูสำหรับเราเติมน้ำมันเบนซินนะครับ ใช้น้ำมันเบนซินเติมได้เลยนะครับ ที่เราใช้กับมอเตอร์ไซค์นะ เติมน้ำมันเบนซินเข้าไปนะครับ 3,600สนใจทักมาเลยนะครับแต่ขออนุญาต1แชร์นะครับ ไม่งั้นขอคิดค่าขนส่งนะครับใครที่แชร์แล้วถือว่าเป็นเพื่อนกันผมไม่คิดค่าขนส่งนะครับ นะ 3,600นะใครที่แชร์แล้วแคปหลักฐานการแชร์ส่ง inbox มาให้ผมนะครับถือว่าเป็นเพื่อนกันนะครับอันนี้ผมจะส่งให้ฟรีนะครับอันนี้เราเติมเบนซินตรงนี้นะ เติมไปพวก ลูกนี้ผมไม่ได้เติมนะเพราะว่าเดี๋ยวส่งให้เพื่อนๆเบนซินมันจะได้ ไม่ได้มีปัญหากับระบบขนส่งนะผมไม่ได้ใส่น้ำมันไปนะ ลูกนู้นใส่ไปแล้วใครซื้อผมส่งลูกนี้ให้นะ ปิดน้ำมันนะ เติมน้ำมันลงไปแล้วปิดให้แน่นนะ ปึ๊บ อันนี้เป็นวาล์วที่สูบลมนะครับ บิดออกสัก 2-3 เกลียว 1 2 3 บิดออกอย่างนี้นะแล้วก็ชักขึ้นมา แล้วตอนสูบลมเอานิ้วโป้งนะครับอุดไปที่รูนี้รูนี้มันมีอากาศนะอัดอากาศเข้าไป อัดอากาศเข้าไปปึ๊บปึ๊บเอาลืมบอกเวลาเติมน้ำมันเบนซินอย่าให้เติมเต็มนะครับเติมให้มันค่อนๆไม่ถึงปากฝานี่นะ เหลือพื้นที่ให้มีอากาศอยู่ในลูกซาลาเปานี้ด้วย อัดลมเข้าไปอัดจนตึงมือพออัดตึงมือเสร็จแล้วปุ๊บเราปิดลงไปแล้วก็หมุนเกลียวกลับไปนะให้แน่น ปั๊บเสร็จแล้ว เราก็เปิดวาล์วตัวนี้ แล้วจุดไฟแช็กล่อไฟก่อนปุ๊บแล้วเปิดวาล์วฟาบ ไฟก็เกิดประกายตึ้มมันก็มีไฟใช่ไหม พอท่อนี้น้ำมันกับอากาศที่วิ่งผ่านท่อนี้นะครับข้างในจะเป็นท่อนะครับมันก็จะวนเข้าตรงนี้แล้วออกตรงนี้ออกมาตรงนี้เป็นคล้ายๆแก๊สออกมา แต่เมื่อไหร่ ที่ท่อนี้มันร้อนน้ำมันกับอากาศที่ผ่านอุโมงค์ในท่อนี้จะกลายเป็นคล้ายๆแก๊สนะครับ นะเป็นแก๊สเป็นก๊าซแล้วก็วิ่งขึ้นมาแบบพลังงานก็จะสะอาดใสสะอาดเลย นะแต่ตอนแรกพลังงานไม่สะอาดมันจะดิบๆเพราะว่าท่อนี้มันยังไม่ร้อน นะหลักการมีอยู่แค่นี้ อ่ะใครที่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวผมจุดลูกนี้ให้ดูนะ เพื่อไม่ให้เกิดไฟพึบพับนะครับเราใช้นี่จ่อล่อไว้ แล้วเราก็เปิดวาล์ว ง่ายไหม ตอนนี้ท่อในอุโมงค์มันยังไม่ร้อนไง ไฟมันจะแดงๆถ้าท่อมันยังไม่ร้อนนะครับ พอท่อมันร้อนแล้วมันจะกลายเป็นแก๊สเป็นก๊าซแล้วครับมันก็จะตีขึ้นมาทีนี้ไฟมันก็จะเป็นเขียวๆฟ้าๆนะพี่นะ inbox มาเลยใครสนใจ inbox มาเลย แชร์แล้วเว้ยขอบคุณครับพี่โอ้โหขอบคุณชอบมากสำหรับคนที่แชร์แล้วเว้ยชอบมากครับ เนี่ย เห็นไหมพออุโมงค์นั้น พออุโมงค์เนี้ยท่อเนี้ยมันร้อนแล้วมันก็จะกลายเป็นก๊าซตอนแรกมันแดงๆเห็นป่ะตอนนี้เป็นก๊าซที่บริสุทธิ์แล้วไฟมันจะฟ้าๆเขียวๆเห็นไหมอันนี้ก็หุงต้มได้เลย ง่ายมาก ไม่มีอะไร Made in USA Made in USA จำไว้โคแมน 508A นะครับ นะ Made in USA นะครับ จริงๆแล้วเตาแบบนี้เขาดีไซน์มาให้ทหารใช้นะครับเขาเรียกเตาทหารนะครับ สมัยสงครามโลกนะครับนะ ลูกนี้ผลิตปี 83 นะครับเก่ามาก นะ เป็นเตาทหารนะครับมันอึดถึกทนครับไม่ต้องกลัวพังง่ายนะ ไม่ต้องกลัวพังง่ายๆนะเตานี้พังยากมาก แชร์แล้วเว้ยขอบคุณครับโอเคโอเค เดี๋ยวขออนุญาตกินกาแฟก่อนนะ กานี้ไม่ต้องถามนะครับกานี่ซื้อร้าน20 บาทถูกๆเราสายดิบๆเถื่อนๆนะครับ กระมังอะไรก็ได้มาวางบนเตามันก็ ต้มน้ำได้แล้วเวลาเราไปทริปไปกิจกรรมไปแคมปิ้งนะครับ เตาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกชิ้นหนึ่งเลยนะ ฮะระหว่างที่ทำกับข้าวไม่เสร็จอะไรไม่เสร็จต้มน้ำต้มกาแฟต้มน้ำต้มมาม่าคือเตานี่มัน work นะ เตานี่ work มาก อ้าวมีคนถามอีกราคาเท่าไหร่ Shopee Lazada 9,000 นะครับ Shopee Lazada ขายอยู่ 9,000 นะครับแต่ผู้ชาย Amphawa นี้เป็นมือสองนะ ขายอยู่ 3,600 บาทนะครับ แต่ถ้าอยากให้ส่งฟรีนะครับช่วยแชร์ไลฟ์นี้นะครับแชร์ไปแล้วก็แคปหลักฐานการแชร์ inbox มาให้ผมนะครับแล้วก็เอาราคานี้ไปมีลูกเดียวนะครับขายลูกนี้ลูกเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆตอนนี้ผมไม่ได้ดู inbox ใครที่เข้ามาใน inbox แล้วใครโอนก่อนคนนั้นก็ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีแอดมินตอบเลขบัญชีให้นะครับมีใบเดียวนะครับเช้านี้ ให้ใบเดียวนะครับ Shopee Lazada 8-9 พันนะ Made in USA นะหาซื้อยากนะครับนะ Made in USA นะครับ ถ้านำเข้าจาก eBay เองเนี่ยมันมีค่าภาษีแล้วก็ลุ้นอีกไม่รู้จะเป็นยังไงแต่เตาที่ซื้อจากผมเนี่ยรับประกันนะครับใช้ได้เลยนะครับนะผมลอง test แล้วนะไม่ต้องห่วง โอเคโอเคขอกินกาแฟก่อนเนาะ ต้มกาแฟเช้าๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เช้าหรือสายวะวันนี้สายแล้วนะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับเตา inbox มาได้เลย กินง่ายๆดิบๆสไตล์ผู้ชาย Amphawa กาแฟอร่อยอยู่แล้วราดน้ำ drip มั่วๆยังไงก็อร่อยกาแฟเจ้านี้นะ ไม่ต้องห่วง โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปกินกาแฟก่อนนะครับ เพื่อนๆครับ กินกาแฟด้วยกันเช้านี้ ใครที่ยังไม่ได้กินก็ไปหากินซะนะสวัสดีครับ